มาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนแรกเมษายน สองห้าหกหก กันดีกว่าครับ ฤกษ์ดีที่ผมแนะนำครึ่งเดือนแรกได้แก่วันที่ หก เก้า และ สิบสี่ ครับ สำหรับชาวราศีมังกรเรื่องรายรับยังน่าเป็นห่วงอยู่ผมใช้คำว่าตึงมือหรือแบบขาดมือละกันยังไม่สามารถที่จะแบบหายใจได้คล่องโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่ว่าคือมันจะเป็นประเภทแบบนี้เข้าปุ๊บออกปั๊บสมมุติว่าเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ สองหมื่นห้าพัน มันจะเข้ามาประมาณ สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะต้องหา ห้าพัน เนี่ยจะต้องไปหยิบยืมหรือว่าไปใช้วิธีอื่นเพื่อให้ได้เงินเข้ามาส่วนใหญ่เรื่องของรายจ่ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนี้สินเป็นหลักเรื่องของสัญญาการที่แบบเราเคยไปยืมเงินใครไว้ไปกู้เงินใครไว้ก็ต้องเอาตรงนั้นไปชดใช้ให้เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงเลี้ยงดูคนข้างหลังเรื่องของลูกโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนเดือนของการท่องเที่ยวเรื่องของการแบบพักผ่อนอยู่อยู่กับพวกครอบครัวอยู่กับบุตรหลานอย่างเงี้ยเรื่องก็จะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับคนข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้อธิบายกับลูกกับหลานนึงว่าเอ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจหรือว่าการเงินของพ่อของแม่เป็นแบบนี้แล้วหรือว่าของพี่ของของน้าเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วแล้วเราจะบอกเขายังไงจะจะอธิบายเขายังไงดีว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่ได้เที่ยวถี่เหมือนเดิมนะหรือว่าไปเที่ยวได้แต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวนะคือมีการตกลงกับบุตรหลานแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นสำหรับชาวราศีกุมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเรื่องของรายรับในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าของการวัดใจต่างๆการลงทุนต่างๆได้ผลตอบแทนมาเป็นกอบเป็นกำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดดูเอาละกันครับสมมุติว่าคุณอยากจะช่วงนี้อยากจะลงเงินนะครับในการทำธุรกิจบางอย่างเป็นช่วงขาขึ้นของคุณหรือว่าคุณอยากที่จะ อ่าบางคนอยากจะเล่นเขาเรียกว่าซื้อหุ้นซื้อเก็งกำไรอะไรบางอย่างอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นเช่นกันส่วนเรื่องรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคมการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆการเขาเรียกว่าเจอเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีกุมก็คือเรื่องของการทำบุญซึ่งผมก็มั่นใจว่าทุกคนน่ะทำบุญอยู่แล้วแต่ว่าที่อยากจะย้ำเพิ่มเติมเนี่ยคือการทำบุญที่แบบสม่ำเสมอนิดนึงอย่างเช่นบางคนอาจจะตั้งใจไว้เลยว่าทุกวันเกิดเช่นคุณคุณเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ทำบุญทุกวันอาทิตย์ทำบุญนี่ย้ำนิดนึงนะครับต้องทำบุญเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวัดเท่านั้นนะครับสำหรับชาวราศีมีนต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าผมใช้คำว่าดวงเป็นขาขึ้นและกันอาจจะไม่ได้ขึ้นถึงที่สุดแต่ก็แต่ก็ใช้คำว่าเป็นขาขึ้นที่ดีใช้คำว่าขาขึ้นแบบไหนช่วงนี้เจรจาประสานงานติดต่อเดินทางไปค้าขายหรือว่าออกไปพบเจอลูกค้าด้วยตัวเองหรือว่าเป็นการที่เราเข้าไปแบบ เหมือนไม่เคยทำอะไรบางอย่างแต่กลับไปเผชิญหน้ามันอ่ะผมจะใช้คำว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นบวกทั้งหมดอย่างเช่นคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้ พูดคุยอะไรแนะนำสินค้าอะไรลูกค้าลูกค้าก็ฟังหรือว่าอยากจะไปดีลลูกค้าใหม่ๆไปต่างประเทศไปอะไรก็ก็ได้ลูกค้ากลับมาผมใช้คำว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับสำหรับเรื่องของรายได้นั่นเองส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ารายจ่ายก็หนักเช่นกันสมมุติว่าได้มา สามหมื่น จ่ายเนี่ยจ่ายเกือบ สี่หมื่น เลยนะคืออารมณ์ประมาณว่าจ่ายแล้วว่าติดลบอะติดลบจากเงินได้ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีต้องหาวิธีเอาแล้วกันว่าจะได้เงินเพิ่มมาจากไหนรายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายแบบที่เหมือนมีการ ต้องชำระแล้วเช่นพวกค่าประกันค่าเดินทางหรือว่ารายจ่ายที่เป็นรายจ่ายรายจ่ายที่เป็นที่มันถึงดีลรอบกำหนดอยู่แล้วหรือว่าเป็นรายจ่ายบางอย่างจะเป็นรายจ่ายที่เหมือนเพื่อการลงทุนก้อนใหญ่ๆอย่างเช่นจ่ายอย่างเช่นจ่ายแล้วจบจ่ายแล้วจบแบบนี้จ่ายแล้วเหมือนว่าจ่ายแล้วทิ้งไปจ่ายแล้วทิ้งไปแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำนิดนึงก็คือเรื่องของการเดินทางครับช่วงนี้คือรู้ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าการเดินทางหรือว่าอะไรเนี่ยทำแล้วมันได้เงินเยอะแต่ว่าอยากจะบอกว่าอ่าอยากจะให้จำกัดประหยัดนิดนึงเรื่องค่าเดินทางสมมุติว่าคุณรู้ว่าคุณเดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินเท่านี้ถ้ามันมีวิธีไหนที่จะสามารถประหยัดลงสักครึ่งหนึ่งได้เนี่ยมันจะดีมากมันจะทำให้เงินคุณเหลือที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้ต่อครับสำหรับราศีเมษผมถือว่าช่วงรายรับเนี่ยเป็นขาขึ้นอีกเช่นเดียวกันคือช่วงนี้จะหยิบจับอะไรทำอะไรนึกอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นบวกไปหมดมันสามารถที่จะทำมันนั้นก็ได้เงินทำมันนี้ก็ได้เงินแต่จะใช้คำว่ามันไม่ใช่แบบว่าแตะท็อปเลยนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้มีความสามารถที่จะสามารถโหได้แบบเขาเรียกว่าพุ่งทะลุเพดานอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่าผมใช้คำว่ามันสามารถที่จะหยิบจับอะไรก็คือเกิดกำไรแต่อาจจะเกิดกำไรในระดับที่แบบผมใช้ว่าเกรดก็คือเกรด B อ่ะเกรด B boy ก็คือว่าเยอะนะครับมันก็ไม่ขาดทุนน่ะแล้วก็ได้ได้ได้แล้วได้ดีซะด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นเกรด A ละกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการค้าขายการติดต่อประสานงานทำอะไรช่วงนี้จะรู้สึกรู้สึกว่ารายได้มันเข้ามาแบบง่ายๆแล้วก็งงๆอะครับประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อการหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพื่อการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบุกเบิกอะไรใหม่ๆอยากจะลองทำนั่นลองทำนี่ศึกษาหาประสบการณ์เพิ่มเติมรายจ่ายจะไปอยู่จุดนี้ซะมากกว่าแล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับชาวราศีเมษคือช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณพยายามคือผมใช้คำว่าการที่เราเข้าสังคมเนี่ยเราจะได้ connection ใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆแต่ว่าถ้าเราเจอคนเยอะมากนะครับเจอคนเยอะมากมากไปผมใช้คำว่าเจอแต่พอดีพอดีเนี่ยมันสร้างโอกาสได้แต่ว่าถ้าเจอมากไปเนี่ยมันมีค่าภาษีสังคมที่คุณจะต้องเสียซึ่งภาษีสังคมส่วนนั้นแหละที่คุณจะต้องที่เมื่อกี้ผมเตือนเรื่องรายจ่ายว่าเป็นการบุกเบิกอะไรใหม่ๆภาษีสังคมตรงนี้ที่คุณยิ่งคุณเจอสมมุติว่าคุณเจอคนกลุ่มใหม่ๆสักสามสิบ สามสิบกลุ่มนะครับตีว่ากลุ่มละวันนะกลุ่มละวันนะสามสิบวันเนี่ยคุณก็ต้องเขาเรียกว่า support สามสิบ กลุ่มเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายผมจะรู้สึกผมรู้สึกว่ามันจะมีการใช้เงินที่เยอะมากเกินไปนั่นเองสำหรับราศีพฤษภผมใช้คำว่าการเงินคุณได้ระดับเกรด C นะซึ่งเรื่องของรายรับเนี่ยมันจะประมาณว่า เออพอทำพอใช้อ่ะคือถ้าทำเท่าไหนก็ได้เท่านั้นไม่ใช่ว่าทำเยอะขึ้นแล้วได้เยอะขึ้นนะผมใช้คำว่ามันจะ ไม่ใช่ว่าไปอยู่ในช่วงดีอ่ะไม่ใช่ว่าดีเหมือนได้เดิมเหมือนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ประมาณผมใช้คำว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคือเกรด ซี มันจะสามารถที่จะประคองได้รับได้รายได้ก็คือเหมือนไปเหมือนไปดีลงานไว้สักสิบเจ้าจะได้กลับมาสักประมาณห้าเจ้าเต็มที่เลยเจ็ดเจ้าประมาณนี้มันจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ได้แบบดีมากค้าขายก็คือไอสินค้าที่แบบเคยขายดีอาจจะขายไม่ดีแต่สินค้าที่ขายไม่ค่อยดีซึ่งเราไม่ค่อยมีสต็อกกันขายดีขึ้นมาแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรที่มันดูงงๆดูมันดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเป็นไปตามกราฟเท่าไหร่นะครับอันนี้คือช่วงเรื่องของรายรับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เรื่องของรายจ่ายผมใช้คำว่าช่วงนี้รายจ่ายเยอะมันจะเป็นรายจ่ายสำหรับตัวเราซึ่งตัวเราเนี่ยจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเป็นหลักอยู่แล้วแล้วเป็นค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวเช่นพ่อแม่แฟน อะไรเงี้ยหรือว่าคนข้างหลังอะไรเงี้ยที่เป็นค่าใช้จ่ายแบบอีกค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเต็มๆเช่นอยู่อยู่ดีๆเขาอาจจะเกิดอะไรขึ้นกระทันหันจะทำให้เหมือนว่าไม่สามารถไปทำงานได้เราก็ต้องมาแบกรับผิดชอบเขาแบบนี้กระทันหันแบบนี้ก็ได้คือมันจะเป็นรายจ่ายแบบกระทันหันสำหรับการรับผิดชอบอีกคนหนึ่งอันนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องบอกไว้แล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับชาวราศีพฤษภเลยก็คือช่วงนี้ถ้ารู้ว่าปัญหาอะไรมันเยอะเช่นรายได้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงผมใช้คำว่า ให้ยึดมั่นในความดีอะครับให้ยึดมั่นในบุญกุศลยึดมั่นในความดีแล้วก็สวดมนต์ครับผมใช้คำว่าสวดมนต์คือการท่องคาถามันคือการสวดคาถามันคือการสวดมนต์อย่างน้อยสิ่งที่คุณได้อันดับได้อย่างแรกเลยมันได้ได้ความสงบอะได้ความเยือกได้ความเยือกเย็นได้ความสงบได้ความบริสุทธิ์ใจขึ้นมาเนี่ยผมใช้คำว่าบุญกุศลเนี่ยยิ่งคุณสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะ เหมือนใช้คำว่าเหมือนคุณมีตุ่มอยู่อะแล้วคุณค่อยๆหยดน้ำไปทุกวันทุกวันอะ สักวันเนี่ยตุ่มมันจะเต็มพอตุ่มมันจะเต็มเนี่ยแล้วมันจะเกิดผลขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุนต้องบอกว่าการเงินช่วงนี้ก็คือใช้คำว่าหายใจได้ดีกว่าเดิมหายใจได้คล่องกว่าเดิมจากที่เคยฝืดๆมาหรืออะไรมาช่วงนี้จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันคล่องขึ้นมันไปได้ดีขึ้นอยากจะทำเขาเรียกว่ามีเงินจับจ่ายใช้สอยหรือมีรายรับมาพอที่จะรู้สึกว่าจ่ายอันนั้นจ่ายอันนี้ได้ดีขึ้นเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าคือใช้คำว่าเมื่อก่อนนะจะสามารถกินข้าวได้แค่จานละห้าสิบบาทแต่พอช่วงนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะจะสามารถกินได้จานละเจ็ดสิบบาทหรือบางทีแปดสิบบาทก็ได้คือมันดีขึ้นกว่าเดิมใช้คำว่ารายรายได้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายการติดต่อประสานงานโบนัสเงินค่าพิเศษเงินค่าคอมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะดีขึ้นในความรู้สึกแบบนี้ส่วนเรื่องแต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยยังต้องหนักยังน่าหนักใจอยู่ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่ารายจ่ายเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารายจ่ายติดไฟขึ้นมาเลยมันจะเป็นเรื่องของการจ่ายเร็วจ่ายด่วนหรือว่าเรื่องของ list รายการที่เป็นหนี้สินเนี่ยหรือว่ารายจ่ายเนี่ยมันค่อนข้างรอยาวมาเป็นหางว่าวพอคุณได้เงินมาปุ๊บก็ต้องจ่ายตรงนี้ไปปั๊บแทบจะไม่เหลือเงินที่จะใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้จ่ายในเล็กๆน้อยๆเลยคือมันมีเรื่องด่วนจะต้องให้ใช้เลยทันทีนี่คือเรื่องของรายจ่ายเช่นบางคนอาจจะรู้สึกว่ามี plan ที่จะไปเที่ยวกระทันหันนี้ก็ได้หรือบางคือมันเป็นเขาเรียกว่ารายจ่ายแบบปัจจุบันทันด่วนก้อนใหญ่ๆเนี่ยมารอแน่นอน สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงนี้อยากจะให้ตัดสินใจนิดนึงว่าถ้าอยากให้ใช้คำว่าอยากให้อยากให้นึกคำนี้ไว้ในหัวอดเปรี้ยวไว้กินหวาน รายจ่ายบางอย่างไม่จ่ายตอนนี้ได้ไหมอดไปได้ไหมแล้วว่าในอนาคตอย่างเช่นถ้าคนบางคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะอยากซื้อรถใหม่ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไปซื้ออีกสักช่วงปลายปีอย่างเงี้ยมันได้ดีลดีกว่าได้อะไรดีกว่าอย่างเงี้ยได้ไหมผมใช้คำว่าลองลองชั่งใจดูคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานสำนวนไทยนี้ผมว่ายังใช้ได้แน่นอนสำหรับราศีกรกฎผมใช้คำว่าการเงินยังสามารถที่จะ ประคองตัวได้ผมใช้คำว่าเกรด C และการ C cat นะครับมันจะประคองตัวได้ยังไปได้ที่ว่ามันติดติดขัดขัดเดือนนี้มันกลับสามารถที่จะแบบประคับประคองต่อไปได้อะไรที่มันเคยหยุดชะงักชะงักเอ๊ะมันก็ยังสามารถที่จะหาทางไปต่อได้นั่นเองผมใช้คำว่าไม่ว่าเราจะเป็นเรื่องการค้าขายการติดต่อประสานงานเรื่องของรายรับในแบบต่างๆเงินเดือนหรือว่าคนอยากหางานใหม่หรือว่าจะเป็นเรื่องค่าคอมผมใช้คำว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้แต่มันไม่ใช่ว่าไปจนแบบโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ใช่แบบนั้นมันจะสามารถเขาใช้คำว่าไปต่อได้เรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยอย่างผมผมใช้คำว่ายังจะต้องน่าปวดหัวอยู่คือจะต้องจัดสรร อาปันส่วนรายจ่ายให้เป็นแบบ list ทำเป็น list เอาไว้ว่าสมมุติว่าเป็นรายจ่ายสำหรับอันนี้ไม่เกินเท่าไหร่รายจ่ายสำหรับอันนั้นไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณต้องทำเป็น list ไว้ไม่งั้นคุณจะปวดหัวมากเพราะว่ามันจะเป็นการถ้าคุณไม่ทำเลยมันจะแบบจ่ายแบบเขาเรียกว่าหยิบโยกของรายจ่ายทุกอย่างอ่ะมามาสับสนปนเปกันหมดสุดท้ายคุณก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอันรายจ่ายอันนี้มันควรจะเท่าไหร่แต่เราใช้ใช้ไปถึงขนาดนี้รายจ่ายอันอื่นมันก็ต้องลดลงเขาเรียกว่ามันจะเป็นการสร้างความปวดหัวให้กับตัวเองนะครับแต่เหนืออื่นใดก็ตามนะต่อให้รายรับรายจ่ายมันจะแบบมันจะดูแบบว่างงๆวนเวียนวนเวียนแบบนี้ผมแต่ผมยังใช้คำว่าคุณก็ยังโชคดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ว่า ผมใช้คำว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์มันจะมีโอกาสพิเศษหรือมันจะมีอะไรดีๆที่ทำให้รู้สึกว่า ต่อให้มีรายได้ที่ไม่ได้เยอะแต่ว่ารายจ่ายที่มันแบบวุ่นวายวุ่นวายแบบนี้แต่มันก็สามารถที่จะมีเรื่องราวดีๆมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า happy กับมันได้ไอ้ happy กับมันได้หรือว่าเป็นความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะแบบนี้มันก็มีด้วยเหรอแบบนี้เกิดขึ้นแต่เป็นไปในทางบวกนะ สำหรับชาวราศีสิงห์อันนี้ยังต้องเป็นห่วงนิดนึงเรื่องของรายรับผมใช้คำว่ารายรับเนี่ยมันฝืดมันตึงมือมากแล้วก็มันค่อนข้างจะ เรียกว่า อ่าแร้นแค้นอ่ะใช้คำว่าแร้นแค้นเลยนะมันคือมันจะรู้สึกว่า มันมาเนี่ยสมมติว่าคนที่ได้เงินเดือนเนี่ยจะได้มาพอดีเป๊ะมันจะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ขาดไม่ได้เกินหรือว่ามีรายจ่ายที่พอได้มาปุ๊บแล้วรายจ่ายมันจะต้องลงล็อกแบบนั้นเป๊ะคือไม่สามารถเผื่อเหลือเผื่อขาดที่จะไปใช้ทำอย่างอื่นได้เลยมันจะเป็นรายมันจะเป็นรายรับที่แบบได้มาแล้วค่อนข้างทุกข์อ่ะเป็นรับรายรับที่ได้มาแล้วทุกข์รายรับที่ได้มาแล้วเครียดว่าจะใช้ยังไงให้มันให้มันให้มันหมุนจนไปถึงปลายเดือนหรือว่าสามารถที่จะใช้ต่อในชีวิตในอนาคตได้มันจะเป็นรายได้แบบนี้นะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายนี่อันนี้ต้องน่าเป็นห่วงเลยเป็นรายจ่ายแบบกระทันหันด้วยรายจ่ายของเก่าด้วยรายจ่ายที่แบบเหมือนคนอื่นสร้างเรื่องไว้แล้วเราต้องไปรับผิดชอบด้วยเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยสามเรื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำคือ ผมใช้คำว่าทุกปัญหามันมีทางออกอ่ะ อันนี้คือผมการันตีเลยนะ มันมีทางออกจริงๆ แต่มันจะต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ สมมุติว่าคุณมีปัญหาอยู่ข้อที่หนึ่ง แต่คุณคิดว่าคุณมีปัญหาจริงๆร้อยข้อ แต่จริงๆมันมีแค่ข้อเดียว คุณค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไป แล้วคุณจะรู้สึกว่าบางทีอ่ะการอยู่กับตัวเอง การอยู่กับ ตัวเองเงียบๆคนเดียว แล้วมันจะ แล้วมันพอเรา พอเราบางทีพอเราไม่ฟุ้งซ่านมากๆ ไม่ได้คิดมาก จิตเราจะเกิดความสงบอ่ะ ผมใช้คำว่าจิตเกิดความสงบเนี่ย มันจะรู้ทางออกจริงว่า เอ๊ะ หรือทางออกจริงๆ มันอยู่มีอยู่แค่เนี้ย คือถ้าเราสมมติเราแก้ตรงนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือมันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเลยแบบนี้ สำหรับชาวราศีกันย์ผมต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือเรื่องของรายรับยังจะต้องน่าเป็นห่วงอยู่ ผมใช้คำว่ามันมีโอกาสที่ไปกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าเป็นเรื่องของการที่จะต้องหาเงินเพิ่มแบบเร่งด่วน หาเงินเพิ่มแบบเร่งด่วนว่าจะทำยังไงให้มันได้เงินเพิ่ม หรือว่าจะลองไปทำอาชีพนี้ดูไหม จะลองไปเหมือนบางคนช่วงนี้ก็จะมีการออมเงินออมทองอะไรเงี้ย คือไม่เคยทำก็จะไปออมเงินออมทองไหม ทำอะไรที่มันไม่เคยทำมาก่อนเพื่อให้มันได้เงินนะ ซึ่งผมใช้คำว่าบางทีเป็นความเสี่ยง เป็นความเสี่ยงอย่างมาก อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะผมรู้สึกว่าเงินการเงินมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยพอใช้เท่าไหร่ แล้วเราต้องรู้สึกว่าต้องหาเงินให้มันได้เร็วๆขึ้นมาเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของที่สองคือเรื่องของรายจ่ายเนี่ยยังเป็นรายจ่ายในครอบครัวในรายจ่ายในครอบครัวอยู่อย่างเช่นบ้านบ้านอาจจะต้องเกิดการซ่อมแซมอะไรบางอย่าง แล้วไม่ได้มีเงินสำรองเลยต้องหาเงินเขาเรียกว่าเงินด่วนหรือเงินเร็วตรงนี้มาเพื่อ support ตรงนี้ หรือว่ารายจ่ายในครอบครัวเกิดขึ้นกระทันหัน เช่นลูกเช่นหลาน เช่น สามีภรรยาอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าคนในครอบครัวข้างหลังก็ได้พี่น้องพ่อแม่อย่างเงี้ยเกิดมีค่าใช้จ่ายกระทันหันที่ต้องใช้แล้วเราต้องไปรับผิดชอบแบบนี้เกิดขึ้น คือใดๆก็ตามเนี่ยผมอยากจะบอกกันว่า ลองมองให้ดีอ่ะทุกอย่างมันมันมีมันถ้าสามารถมันถ้าสามารถทำเป็น list ความ สำคัญก่อนหลังได้เนี่ยคุณจะมองเห็นว่าอันไหนมันต้องจ่ายก่อนอันไหนมันต้องจ่ายหลังอันไหนที่มันคุ้มค่ากับการจ่ายอันนี้ยังไม่ต้องจ่ายในตอนนี้สามารถไปทำเรื่องขอจ่ายอีกสักสามเดือนหน้าได้ไหมอะไรได้ไหมเนี่ยคุณลองลองไปลองไปวางแผนดูผมผมใช้คำว่าการวางแผนมันจะทำให้การเงินในเดือนนี้ของคุณน่ะสามารถไปต่อได้ สำหรับชาวราศีตุลเรื่องของรายรับเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นบวกมากๆเลยคือใช้คำว่าดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกรด B boy นั่นเองมันจะสามารถช่วงนี้จะซื้อง่ายขายคล่องหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะไปเจรจาค้าขายประสานงานได้ค่าคอมหรือว่าอะไรที่มันต้องแบบที่มันต้องเป็นบุกเบิกใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเอ๊ะมันได้เงินเขาเรียกว่าเงินมันได้เงินมันเต็มมือเงินมันสามารถเขาเรียกว่างอกงอกเงยแล้วก็งอกงามได้เป็นอย่างดีอันนี้คือในเรื่องของรายรับส่วนเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อพัฒนาตัวเองเช่นบางคนต้องการอ่าเขาเรียกว่าต้องการเพิ่มเงินเดือนตัวเองโดยการอัพความสามารถตัวเองโดยการสอบก็จะเป็นรายจ่ายไปกับการสอบการสมัครเรียนหรือว่าบางคนอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะพัฒนาอะไรต่อให้มันเป็น step ต่อไปก็มันเป็นรายจ่ายเพื่อการพัฒนาตัวเองไป step ต่อไปเพื่อให้ได้เงินสูงขึ้นเขาเรียกว่าใช้จ่ายเพื่อ หรืออย่างบางคนน่ะต้องการแบบว่าเหมือนต้องการ เรียนรู้งานว่าถ้าจะไปแบบทำค้าขายต่างประเทศเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อเพื่อรองรับตรงนี้เช่นเออเหมือนว่าต้องไปการสอนงานไปเรียนเรียนรู้งานจริงๆอะไรแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่ต้องระวังอยู่ก็คือคิดถึงเรื่องหนี้สินไว้บางคนน่ะคือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการลงทุนการทำอะไรแล้วมันเหมือนเป็นการไปกู้หนี้ยืมสินมาไปอะไรมาผมจะให้ผมจะเตือนเรื่องของของหนี้สินถ้าหนี้สินเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยอยากให้เอามารวมเป็นแบบเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายแบบ คือมันถ้ามันโปะโปะเร็วปิดเร็วได้มันก็ดีถ้าแต่กับบางคนเนี่ยถ้าลงทุนแล้วกลายเป็นหนี้สินเนี่ยอันนี้ต้องดูด้วยว่าความสามารถในการใช้คืนเนี่ยเราไหวไหมหรืออยู่ที่แค่ไหนครับ สำหรับชาวราศีพิจิกผมต้องบอกว่าเรื่องของรายรับเนี่ยคือจะเป็นแบบมันไปทางบวกนะแต่มันไม่ได้บวกสุดมันอาจจะประมาณเกรด B boy อะที่ว่าเออช่วงนี้มันคล่องขึ้นหายใจได้ได้ทั่วถึงมากขึ้นหายใจได้คล่องขึ้นอยากจะหยิบจับอันนั้นทำอันนี้ค้าขายไอสินค้าที่เคยขายไม่ได้ขายไม่ได้เลยช่วงนี้ก็กลับเป็นขายดีหรือว่าบางคนที่ค้าขายมาอยู่แล้วรู้สึกว่าร้านค้าเคยซบเซาช่วงนี้ก็กลับมาขายได้แบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่แบบเห็นภาพว่ามันคล่องขึ้นมันไปได้ดีขึ้นผมใช้คำว่าไปได้ดีขึ้นเห็นเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นละกันแล้วก็เรื่องของการที่แบบบางคนทำงานมีเงินเดือนอยู่แล้วเป็นค่าคอมหรือว่าอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เออมันก็ได้เป็น step เป็นผมใช้คำว่าไปตาม step ของมันไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้แบบผมใช้คำว่าไม่ติดขัดละกันนะครับแต่แล้วสิ่งที่ต้องระวังคือการกู้หนี้ยืมสินการขอสินเชื่อจากธนาคารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังว่ามันมีโอกาสไปเกี่ยวพันกับการกู้หนี้ยืมสินการสร้างหนี้ใหม่หรือว่าการเกี่ยวพันกับธนาคารเนี่ยเยอะมากแล้วก็รายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อหนี้สินรายจ่ายเพื่อหนี้สินรายจ่ายเพื่อการซื้ออะไรใหม่ๆบางคนอยากจะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ดาวอะไรใหม่อย่างนี้เกิดขึ้นก็ให้ระวังนิดนึงว่า คือผมไม่ห้ามหรอกว่าให้ไม่ให้ซื้อแต่ให้ดูความสามารถในการใช้คืนด้วยว่าใช้คืนไหวไหมถ้าไปลงไปตรงนี้วันหน้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่มันพลิกผันนะครับเกิดขึ้นคุณจะมีเงินสำรองไหมหรือคุณจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมฝากไว้แค่นี้ครับชาวราศีธนูผมต้องบอกว่าเรื่องของรายรับก็มันยังได้เรื่อยๆนะแต่มันเขาเรียกว่ามันก็ยังไม่ติดขัดอ่ะมันไม่ติดขัดแล้วมันยังได้เรื่อยๆแต่ผมใช้คำว่ามันอาจจะได้ไม่พอค่าใช้จ่ายซะมากกว่าเพราะค่าใช้จ่ายช่วงนี้มันจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบก้นรั่วนิดนึงคือแบบเอะอะอะไรก็จ่ายราศีธนูเอะอะช่วงนี้อยากจะจ่ายนั่นจ่ายนี่ไอสิ่งที่ไม่เคยจ่ายก็จ่ายภาษีสังคมการเข้าสังคมการจ่ายเพื่อการศึกษากระจายเพื่อคนรอบๆตัวคือช่วงนี้จะจ่ายเยอะมากอย่างนี้เกิดขึ้นจะรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นป๋าอยากจะจ่ายอะไรก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วรายได้ที่มันได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะมันได้แต่มันนะสมมุติว่าได้มาสักแปดสิบแต่เวลาจ่ายจ่ายสักร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันประมาณเกือบสองเท่าอย่างเงี้ยบางทีมันมันก็เยอะไปเนาะมันก็เยอะมากเกินไปแล้วก็ เรื่องของอ่าที่แนะนำอย่างหนึ่งคือช่วงนี้จะรู้สึกว่าคนจะมายืมเงินเราเนี่ยจะมาหยิบยืมจะมายืมจะเราจะรู้สึกว่าเราใจดีอยากจะให้บางทีไม่ต้องยืมหรอกเดี๋ยวให้เลย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคำนี้ยังใช้ได้ดีเสมอ ช่วยดูด้วยว่าเอ็นดูคนมันคนไหนที่มันควรเอ็นดูคนไหนที่ไม่ควรเอ็นดูอะครับ อันนี้ก็ยังก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ๆครับ โปรเจกต์ใหญ่ๆที่อยากจะทำอะไรที่อยากทำคือถ้าไม่เริ่มเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ ไม่เริ่มเก็บหอมรอมริบ ไม่เริ่มนับหนึ่งเอาไว้ว่าจะสะสมเงินที่จะไปทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในอนาคต เช่นการลงทุนการซื้อบ้านการซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ผมจะใช้คำว่า ถ้าไม่เริ่มไม่เริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ในอนาคตเนี่ยมันจะยากมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ